One News ตรงไปตรงมา
มาดูความเคลื่อนไหวซีเกมส์เย็นวันนี้นะคะทีมฟุตบอลของไทยก็จะลงสนามนัดที่
ครับ
สาม พบกับมาเลเซียค่ะ
ใช่ครับซึ่งเมื่อวานนี้นะครับนักเตะไทยได้ลงซ้อมเหมือนเวลาแข่งจริงเลยนะครับเพื่อให้ชินกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดที่ประเทศสิงคโปร์นะครับมั่นใจจะเก็บสามแต้มจากมาเลเซียการันตีเข้ารอบตัดเชือกให้ได้นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรายงานนี้จากคุณเรวัตแสนเพชรจากประเทศสิงคโปร์ครับ
อืม ค่ะ
ทีมชาติไทยครับลงซ้อมเวลา สิบหกนาฬิกานะครับเพื่อให้ชินกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดตรงกับเวลาแข่งขันจริงนะครับขณะที่ สิบเอ็ด คนแรกที่คาดว่าจะลงสนามนั้นนะครับมีการเปลี่ยนแปลงแค่ตำแหน่งแบ็กซ้ายคนเดียวที่เอาสุริยาสิงห์มุ้ยลงแทนพิรพัฒน์โนชยาครับ ความพร้อมทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดซีเกมที่จะลงสนามนัดที่สามพบกับมาเลเซียในวันนี้เวลา สิบห้านาฬิกา โค้ชโชคทวีพรหมรัตน์นำลูกทีมลงฝึกซ้อมเท่ากับเวลาแข่งขันจริงเพื่อให้ชินกับสภาพอากาศที่ร้อนจัด ส่วนผู้เล่นจะยึดชุดเดิมจากเกมที่ชนะตีมอร์มาเป็นหลักจะเปลี่ยนแค่แบ็กซ้ายจากพิรพัฒน์โนชยาที่มีอาการบาดเจ็บเป็นสุริยาสิงห์มุ้ยแทนมั่นใจว่าจะเก็บชัยชนะเพื่อการันตีการเข้ารอบรองชนะเลิศ
ร้อนจริงนะฮะแต่ว่าก็ทั้งคู่ก็เล่นเหมือนกันนะฮะเราได้เปรียบที่เราได้พักอีกสองวันนะครับของเขาได้พักวันเดียวเพราะฉะนั้นทำยังไงก็ได้ให้เด็กนะให้เด็กของเราเนี่ยเล่นบอลออกบอลเร็วที่สุดนะฮะถ้าเขาไล่บอล เดี๋ยวไปดูนาทีที่หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเดี๋ยวจะเห็นผลนะครับมันมันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วนะฮะถ้าสามแต้มเราเราก็ลอยลำนะฮะสามารถ rotation ผู้เล่นได้อีกนะฮะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นเกมสำคัญของเรานะครับ
สิบเอ็ด ผู้เล่นไทยที่คาดว่าจะลงสนามในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูชนินแซ่เอียแผงหลัง สี่ คนอาทิตย์ดาวสว่างกับธนบุญเกษารัตน์ยืนเซ็นเตอร์คู่แบ็คขวานฤบดินทร์วิรวัฒโนดมแบ็คซ้ายสุริยาสิงห์มุ้ยแดนกลางสามคนสารัตอยู่เย็นกัปตันทีมคุมเกมมีชนาทิพย์สงกสินกับทิติพันธ์พ่วงจันทร์ทำเกมรุก แดนหน้าซ้ายเป็นนุรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกขวานุรุณศรียาเกมหน้าเป้าเป็นชนานันท์ป้อมบุภา ด้านนูรุนศรียาเกมปีกตัวเก่งชาวจังหวัดพัทลุงฝากขอกำลังใจพี่น้องชาวไทยและพี่น้องชาวใต้
เ
ครับสำสำหรับคนใต้ครับที่เอ่ออยู่แก่สิงคโปร์ครับก็ก็ก็ให้ เดินเดินถ้าติดตามอยากมาเชียร์ก็ เดินทางมา ข้ามมาเลมาอีกเดียวประเทศสิงคโปร์ครับก็ ต่อเช้าครับเจ็ดโมงเย็นครับปบมาเลเซียครับ
ขณะที่นายวรวีมักกุดีนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศอัดฉีดพิเศษหนึ่งล้านบาทหากเอาชนะมาเลเซียได้พร้อมให้ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือทีมชุดใหญ่บินมาดูเกมที่ข้างสนาม แต่ทีมนักเตะไทยจะมีพลังวิ่งสู้ฟัดได้นั้นต้องมีอาหารการกินที่ถูกปากวันนี้ทีมข่าว One News ขออาสาบุกครัวพี่จอนพ่อครัวคนไทยผู้ปรุงอาหารกับนักเตะไทยให้ได้รับประทานทุกเย็นพี่จอนเผยว่าดีใจมากที่แข้งไทยเลือกร้านตนเองพร้อมตั้งใจทำอาหารอย่างสุดฝีมือ
ได้รับเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับดีใจมากที่ได้รับเกียรติจากผู้จัดการทีมและก็โค้ชทีมชาติไทยที่มาทานร้านจอห์นไทยฟู้ดเชฟจอห์นทำสุดฝีมือที่สุดแล้ว ที่ ยังไงก็ขอให้รับแชมป์ กับประเทศไทยเพื่อประเทศไทยทุกๆคนครับคนไทยทุกๆคนด้วยครับ
ต้มจืดปลานึ่งมะนาวผัดพริกแกงนักเตะแต่ละคนรับประทานอย่างอร่อยอร่อยไม่เชื่อลองดูแอนดี้นักกายภาพชาวเยอรมันที่ทานแต่ละอย่างได้อร่อยอร่อยแบบนี้คงลืมไส้กรอกเยอรมันไปแล้ว วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาอย่าลืมส่งแรงใจแรงเชียร์เชียร์แข้งช้างศึกไทยขย้ำเสือเหลืองมาเลเซียคาถิ่นสิงคโปร์เรวัฒน์แสนเพชรรายงานจากประเทศสิงคโปร์
One News ตรงไปตรงมา